สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะมาพบกับสองพ่อลูกหน้าเดิมๆดังแบบแมบอีกคือเก่าเด้อจ้า
ครับ ครับมื้อนี้มีหยังกินเฮาเอา
วันนี้เราจะมามีตำซั่วตีนไก่
ตำซั่วตีนไก่ครับผมมานี่ละหลายอย่างพี่น้องตีนไก่ก็มีมากินเลย
ฮัลโหลลาเววีเลย
มามามา ให้คุณแม่มาคุณแม่มาคุณแม่น้องวันใหม่ก็อยู่นี่แหละครับผมบางครั้งเนี่ยเออบ่ป๋าไปใส่ดอก <laughs> อืมอืม
อืม
อืม อืม อืมแซ่บบ่ มีของพี่น้องมีข้าวไม่ไม่เอาข้าวให้ลูกจำน้ำ จำน้ำตำบักหุ่งพี่น้อง กินแล้วแรงเลยนี่ อืมครับ อืม อืมครับ
แซ่บห้ามไม่หรอก
ปกติสิเป็นเมนูหวานเนาะ
อืม
เลยเปลี่ยนใจเอามา ตำ มื้อนี้เอาเข้าตู้เย็นไว้ ฟันเนาะ อืม อร่อยเนาะ อืม
เหงื่อแตกมากมาก
กินข้าวกับตีนไก่บัดนี้ <laughs> จำ จำน้ำปลาแดกใส่น้ำหลบอืม อืม มึงหันคือจังลมแฮงคือจังฝนสิตกอยู่ หายไปไส
ผัดฝนหนีติเนาะ
อืมพัดฝนนี้พี่น้องเอ้ยจะเอามาดีใจหมดว่าฝนสิตก พัดนี้ไปไสบุ
ดีใจห้องกากาไว้สิ
อืม ตัวนี้ไง เปื่อยบ่
อ๋อ
กะบ่ปานใดเนาะ
เปื่อยอยู่
เปื่อยหลายก็บ่แซ่บปานใด
แม่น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 
มันเหมือนหดเนาะถ้ามันเปื่อย
อืม
มันเปื่อยมันมืนมืนแห้ง มือนี่แทบสิกระเด็นออกเลย
ซ้ำนี่
ระวังเด้อตีนไก่ดูเนื้อขาว
ซ้ำนี่ อืมเดี๋ยวตบหลังกันซะนั่นเนี่ย อืม อืม
อื ใส่แป้งไปอ่ะ
ครอบครัวนี่มักมักคักมันตีนไก่พี่น้องอะ ทำเมนูตีนไก่นี่โอ้ย เอาใส่เลย
หาใส่ดองดอง
นั่นไง
อืม มันแซ่บ
น้องมันไม่นี่แห้งมากเลยมักแค่ตีน
อืม
มาแบบว่ามันแบบเลยเลย
ไก่
อืม
มาได้ไปอ่ะ อืม เสียงดูแจ๊ะแจ๊ะ
สมไปใส่ละสม
ระวังนี่เด้อ
อืม
เพิ่นอยู่ข้างล่างอีสมทรง
เฮีย
อืม <laughs> มันนี่ตีนไก่ครับ เมนูประจำวัน <laughs> ส้มตำ ตีนไก่ตำซั่วตีนไก่
ไม่ได้
อืม ว่าสิไปถ่ายข้างนอกก็ย้านแต่ฝนตกก็เลยเข้าถ่ายแต่ในครัวบัดนี้พี่น้องซะก่อนนะอ้อ
นั่นจ้ะ
กินได้บ่ไหม บ่เผ็ดเนาะ
บ่เฮ็ดเลย กินแซ่บ เอาบ่คือบ่กินเลยนี่เอาบ่ อืม อืม
เอ้า <laughs> มื้อหนึ่งข้าวปุ้นมื้อหนึ่งข้าวเหนียวเฮ็ดอิหยังเนาะ
อืม อืม
นี่มันสิเป็นตำส่วนเลยพี่น้องตำสูตร
ดูแววตานาง
เอาสมทรง เอาข้าวเหนียวให้สมทรงนะ สมทรง สมทรงลูก ข้าวเหนียว ข้างใต้นี่ก็เป็นหมาครับ <laughs> เป็นมักหมากับมักกินข้าวเหนียว อืม สมทรง
เอาไม่ขอกินนะ
แซ่บค่ะพี่น้อง
เนาะ
คิดเนี่ย
อืมอืม
แม่นหยังล่ะน้องวันใหม่
อืม
จิ้มดีแท้ลูก
ชิมดีเพิ่นมา อืม เอา
หาเลยนะ
อืม
เอาข้าวเหนียวไปใส่ดอก
ข้าวเหนียวกับฮอทดอกอืมเอาไหมอ่ะกินตรงๆเนาะอืม อ่ะ แซ่บ <laughs> ว้าว อืม
มาเด้อพี่น้องทุกคนทุกคน
ส้มตำแซ่บ
เห็ดแบบนี้แซ่บให้เป็น
มันไม่แซ่บป่ะ
ข้าวเหนียวกับขอบคุณ
แซ่บแซ่บ
ข้าวเหนียวก็ขอบคุณ อืม อืม
แซ่บหลายพี่น้องแซ่บคัก หาผู้กดไฟ
เอาสาหร่ายมากลับดิล่ะมีบ่
สาลายมากลับนะ
หมดแล้วมั้ง
ยังน่ะนะ
เดี๋ยวค่อยกินกันเลยอ่ะ กินเอานี่กันอ่ะ เออ ถ้าเสียมาตักอีก แผ่นใหญ่ อืม ข้าวเหนียวข้าวเหนียว <laughs> ไม่มองตังครับ อืม
สมส้มเอ้ยสมส้มสมส้มตาสดๆอยู่ข้างล่างนี่ลูกรูปในลูก น้ำปลาแดกสิเยาะใส่ตาเด็
อืม
มาขอ กินอีหยังเหลือนิ้วกลาง
แซ่บ
อืม อืมอืม อืม
อืม
ไปเลยพี่น้อง อ่านี่นี่
โอ้โหเนาะ
อืม
กินง่ายแท้เนาะ กินง่ายครับ พอบ่เขาเสียไว้เอาบ่ พอบ่
น้องไม่อิ่มเหรอ
อืม
อิ่มไหม
อืมพี่น้อง
ทั้งอิ่มทั้งเผ็ดละพี่น้อง กับพี่น้องกับตีนไก่เด้อพี่น้องมีพิเศษ นี่ มันเป็นตีนหรูหรามีพิเศษ แต่คนรวยเขาบ่กินเด้
อืม
อ้าว
อืม
เรื่องเฮียเฮ็ดหนึ่งตี มานอน
อืม
โอ้ยน้องโอ้ยนอนอาดลาดอะสมทรง
อืม
ทุกคนกินยางแบบว่าสงบเสงี่ยมนะแบบว่าแซ่บให้มันอลังการฮะของแม่ครัวสุดที่รักหนอนใหม่เป็นแม่น้องผู้ชดเชิญ
อืม ใช่ครับ เมนูเต็มสิบ
เต็มสิบเต็มร้อยเต็มพันหมื่นแสนสี่ล้านหาร้อย
อืม
หาบัตร แซ่บแบบว่าเป็นร้านร้านหมื่นมหาศาลกลัวยิ่งใหญ่
อืม อ่ะ โอเค อ่ะปิดคลิป
สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจากคำน้องไม่เฮ็ดผิดเอียงก็ขอโทษอีหลีด้วยจ้ะ
ครับขอบพระคุณตามนะครับแล้วก็คอยให้กำลังใจด้วยกันเสมอมานะครับขอบพระคุณหลายๆครับสำหรับเนียวไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ